ดีครับ สภาพหนูตอนนี้คือ หนูกำลังนอนอยู่ นอนหลับเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ ดูดูดู นอนขดเป็นก้อนเลยเนี่ย เป็นก้อนตัวอะไร เป็นซาลาเปาก็ไม่ใช่ นอนขดเป็นก้อนกลม เนี่ย ขดเป็นก้อนกลม โอ้ยน่ารัก ตัวอะไรน่ารักขนาดนี้ มีหน้ามัน นุ้ย เป็นไงครับ มีอาหารใหม่ อาหารเฉริม ใส่น้ำผึ้งไปด้วยนิดนึง ผมไม่ได้ใส่น้ำผึ้งเยอะนะครับ ใส่ไปแค่ ครึ่งช้อน <laughs> ครึ่งช้อนเล็ก นะครับ คงหวานน่าดู ทำไมหนูกินแต่น้ำลูก อร่อยไหม พุงขยับ เห็นพุงขยับไหมครับ <laughs> พุงขยับ
กินน้ำส้มหรืออะไร
เป็นน้ำผึ้งผสมกับอาหารเสริม
อ๋อ
หนูกินอย่างอร่อยอร่อยเลย รู้ไหมเนี่ยพี่จะเอาลงช่อง ไม่รู้หรอกมั้ง นะมอง มอง มองทำไมครับ หนูชอบกิน สิ่งนี้ที่เรียกว่าน้ำผึ้ง มันหวาน หางไม่ต้องเก็บ ไม่มีใครเขาทำอะไรอยู่ตัวเดียว มองปู่ทำไมลูก นั่นนั่นมองปู่
ไหนดูสิ
ครับหันหน้านี่ก่อน
หอมดีอ่ะ ใส่เกลือแล้วหอมกรี๊ดมันจะอยู่กับ
นี่ครับทุกคน
นาน
ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาชอบกินน้ำผึ้ง กินอย่างบ่อยด้วย กินบ่อยแต่ก็ไม่เคยเบื่อ ผมก็ไม่ค่อยได้ให้พร่ำเพรื่อนะ ให้แค่อาทิตย์ละครั้ง นานๆทีให้ที แต่หนูก็ไม่เคยเบื่อน้ำผึ้ง เพราะหนูชอบ น้ำผึ้งสุดๆ นั่นมองกล้อง หนูเป็นไรครับ ครับ นมวันนี้ให้นิดเดียวพอแล้ว พอกินนี่ไปเดี๋ยวก็แน่นพุงอะ
ไหลทางเจอเสียบเข้า เหลืองครับ ตัวไปเบี่ยงเข้า แต่ก็ต้องเตะไปก่อนนะกำลังจะติดเครื่องแล้วนะ
อืม